สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยผมดิดนะครับซึ่งใครเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับเป็นหนแรกก็ฝากเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมก็เดินทางกลับมาอีกหนึ่งห้างนะครับที่ผมเนี่ยทำไว้ด้วยนะครับผมซึ่งห้างตรงนี้ก็เป็นห้างขนาดเล็กนะครับที่สามารถพักได้หนึ่งท่านเลยนะครับผมทุกคนนะก็จะเป็นห้างบริเวณฝั่งนี้เลยนะครับผมทุกคนนี่เลยนะ ครับผมอยู่ข้างบนนู้นเลยนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้นำพวกกล้วยมาด้วยนะครับทุกคนนะอยู่ในตะกร้าอันนี้เลยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเยอะนะผมเลยต้องใส่ตะกร้าแบกขึ้นเขามาแบบนี้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะแขวนไว้แถวแถวนู้นนะครับทุกคนนี่แถวแถวกอไผ่แบบนี้เลยนะครับเพื่อให้พวกนกพวกกระรอกเนี่ยมากินนะครับผมเพราะกล้วยเนี่ยมันก็สุกเต็มที่แล้วนะครับผมทุกคนนะแล้วก็มันก็บางเครือเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับผมโอเคยังไงก็เดี๋ยวเราเนี่ยเอากล้วยเนี่ยไปแขวนกันก่อนดีกว่านะทุกคนนะไป โอ้คือนี่สุกแล้ว ไม่สุก ไม่หนักจังวะ คือผมเนี่ยขึ้นมาถึงข้างบนปั๊บเนี่ยผมก็รีบกางไฟชีตแล้วก็ทำความสะอาดพื้นนะทุกคนนะเพราะท้องฟ้าเนี่ยมืดครึ้มเลยนะสุ่มเสี่ยงที่จะฝนตกนะครับผมซึ่งการกางไฟชีตของผมเนี่ยผมเนี่ยแค่กางไว้ก่อนนะทุกคนนะซึ่งยังไม่ได้มัดไอ้ด้านข้างเลยนะครับผมเพราะด้านข้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมัดง่ายด้วยนะครับทุกคนก็รอดูสถานการณ์นะถ้ามีฝนเนี่ยเราก็จะได้เปิดไฟชีตออกแบบง่ายๆนะทุกคนนะแบบไม่ต้องแบบทำอะไรมากมายนะถ้าถ้ามีฝนปุ๊บเราก็สามารถมัดได้เลยนะครับถ้าไม่มีฝนก็สามารถเก็บได้ประมาณนี้นะครับผมโอเคทุกคนยังไง นั่งพักกันก่อนนะทุกคนนะเพราะอากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับแล้วก็ฟืนเนี่ยผมก็ไม่ต้องหาแล้วนะเพราะยังมีฟืนสำรองอีกเยอะมากนะทุกคนนะก็ส่วนกล้วยของผมนะฮะอยู่ตรงแค่ตรงนั้นนะทุกคนนะ นู่นครับกอไผ่ตรงนั้นนะ ควรเจอไหมกล้วยเหลืองนู่นครับอยู่ตรงนู้นเลย นู่นมันสามารถมองเห็นแบบง่ายๆนะถ้ามีตัวอะไรมากินเนี่ย เราก็จะต้องอยู่แบบเงียบๆนะทุกคนนะถ้าเราอยู่เงียบๆเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะมีพวกสัตว์เนี่ยมาลงมากินนะทุกคนนะ ไงก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ เข้ามามองดังไว้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงนะครับเขารู้ว่านกเขาแมวนะทุกคนคือมันร้องนะครับผมอยู่ไกลๆเลยนะครับทุกคนนะ ซึ่งกับข้าววันนี้ของผมเนี่ยนะครับทุกคนคือ นี่นะผมทำเออเขาเรียกว่าแกง เป็นน้ำพริกมะเขือนะครับทุกคนนี่น้ำพริกมะเขือคือมันก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะทุกคนนะ ซึ่งผมเนี่ย เออไม่ได้ตำนะทุกคนนะผมเนี่ยใช้แบบใช้ช้อนนะบีบบีบบีบเอานะแล้วก็อันนี้จะเป็น แกงฟักนะครับใส่หมูนะแล้วก็อันนี้เป็น หมูแดดเดียวย่างนะทุกคนนี่ กับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เอานี่นะครับ เขาเรียกว่า นี่นะครับผม ถั่วเขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะผมก็ลืมนะครับทุกคนนะประมาณนี้เลยมามากินข้าวพร้อมกันดีกว่านะครับผมมา นกฮุกร้องนกฮุกนกเข้าแมว อืม อืมเผ็ด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวในค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็จะขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับผมซึ่ง ผมเนี่ยดูเหมือนจะมีฝนนะครับผมต้องรอในช่วงดึกๆหรือว่าช่วงเช้ามืดอีกทีหนึ่งว่าจะมีฝนหรือเปล่านะแต่ท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะครึ้มเลยนะครับระหว่างที่ผมเดินทางมานะแล้วก็มืดแบบนี้เนี่ยท้องฟ้าก็ยังมืดนะทุกคนคือบนท้องฟ้าเนี่ยมองเห็นว่ามืดมากๆเลยนะคือ ท้องฟ้ายังไม่เปิดนะมีโอกาสที่ฝนเนี่ยจะตกสูงนะทุกคนนะยังไงถ้าฝนตกเนี่ยผมคิดว่าที่พักของผมเนี่ยก็น่าจะ เอ่อกันฝนอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมโอเคยังไงในค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้เช้านะครับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีนะครับ ทุกคนครับเช้านี้เนี่ยฝนเนี่ยก็ตกมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมซึ่งไม่ได้ตกมาตั้งแต่เช้านี้นะครับคือมันตกช่วงประมาณที่ตีสี่ได้นะครับทุกคนยันเช้าตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าอากาศเย็นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อคืนเนี่ย ยังดีนะทุกคนที่ผมเนี่ยนำมุ้งมานะเวลาผมนอนเนี่ยผมก็กางมุ้งด้วยเลยนะครับผมซึ่งยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะผมก็เลยกางมุ้งนอนในเมื่อคืนนะก็ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะซึ่งทำให้ผมเนี่ยหลับได้เต็มอิ่มมากๆเลยนะไม่มียุงเนี่ยมาก่อกวนเลยนะทุกคนนะก็บรรยากาศเช้ามืดแบบนี้เนี่ย พวกสัตว์ต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยออกมาหากินเท่าไหร่นะทุกคนนะเพราะมันมีฝนเนี่ยที่ตกตลอดเวลาเลยนะครับผม โอ้ทุกคน ฟ้าร้องดังมากๆ โอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ จะเก็บเข้าของแล้วนะครับผมแล้วก็จะออกจากตรงนี้เลยนะครับถ้าผมมัวแต่โอเอเนี่ย ผมเกรงว่า เดี๋ยวผมเนี่ย จะออกค่อนข้างที่จะลำบากนะพอเดี๋ยวฝนเนี่ยอาจจะตกหนักก็เป็นไปได้นะยังมืดครึ้มอยู่เลยนะครับ ทุกคนครับบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยตกมาเริ่มที่จะหนักขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยเก็บข้าวของเสร็จนะทุกคนนะโอ้ ผมเนี่ยแทบจะเปียกกันหมดแล้วนะทุกคนนะซึ่งไฟชีตผมก็ลงเอามาข้างล่างแล้วนะครับทุกคนนี่อยู่ตรงนี้เลยนะฝนเนี่ยโอ้โหดูดิผมเนี่ยเริ่มจะเปียกแฉะแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะออกจากตรงนี้เลยนะครับทุกคนเช้านี้ก็จะออกแบบรีบหน่อยนะถ้าผมคิดว่าผมยังมัวโอเอหรือว่าลีลาเนี่ยผมว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ออกจากตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปแล้วก็รอติดตามได้ว่าคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะท่ามกลางบรรยากาศที่ฝนเนี่ยตกแบบนี้เลยนะทุกคนนะโอเคนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับไปครับทุกคน